ขอบคุณครับ
จบภารกิจเล่นดนตรีกันที่นครนายก เราก็ต้องมาเที่ยวที่นี่กันต่อเลย ไกด์เล็กๆ แบบฉุกละหุกก่อนกลับบ้าน ขอแวะไปกันที่มุมถ่ายภาพมหาชนกันดีกว่าครับ นั่นก็คือ ซุ้มป่าไผ่แห่งนครนายกกันนั่นเอง ก่อนเข้าไปที่ซุ้ม ด้านนอกก็มีตลาดนัด กับดักดูดเงินนักท่องเที่ยวอย่างผมช้อปปิ้งกันสักนิดครับ ดับร้อนกันด้วยกาแฟและก็ขนมของฝาก ได้เวลาถ่ายรูปกันแล้ว เพราะตอนนี้ผมได้เข้ามาอยู่ณใจกลางอุโมงค์ไผ่ สุดยอดมุมมหาชนที่ตากล้องทุกคนต้องเคยมากันแน่ๆครับ และถ้าเป็นสายบุญ ด้านหลังก็มีกุฏิวัด สามารถเข้าไปทำบุญก่อนถ่ายภาพกันได้ด้วย ลูกนิมิตเต็มไปหมด เห็นแล้วอยากกินเฟเรโร่ขึ้นมาเลยละครับ ชื่นชมบรรยากาศอุโมงค์จากต้นไม้ธรรมชาติกันสักพัก แล้วก็ขอเปิดแผนที่หาที่เที่ยวระหว่างกลับบ้านที่ต่อไปกันดีกว่า ที่ต่อมามีร่มสีสันหลากหลายลอยอยู่เต็มไปหมด เส้นถนนกลับเข้ากรุงเทพ เราก็จะเจอกับ Aden farm ข้างในจะเป็นฟาร์มแบบไหนเข้าไปดูกันครับ ความโดดเด่นของ Aden farm ก็คือ ร่มหลากหลายสีสันที่ห้อยอยู่ด้านบนศีรษะเกือบทุกมุมของร้าน แล้วก็จุดถ่ายรูปแบบชิคๆที่ต้องมาต่อคิว เพื่อที่จะได้เข้าไปถ่ายรูปกันเลย มีร้านกาแฟ แล้วก็ร้านต้นไม้แบบบอนไซต้นเล็กๆด้วย ส่วนพี่คนนี้เนี่ย อย่าให้เขาต้องร้องเพลงร็อกนะครับ ลั่นป่าแน่นอนฮะ ดูจากลำโพงหน้าพี่เขาสิ แล้วเราก็มาถึงสวนด้านในครับ จัดแต่งได้อย่างสวยงาม แดดยามบ่ายก็เช่นกัน เดินสวยๆเข้าไปกันดีกว่าฮะ จะเข้าไปได้ก็ต้องจ่ายค่าลงทุ่งกันซะก่อน เด็กๆเนี่ยเข้าฟรีนะครับ เสียดายจังฮะที่เกิดมาก็โตเลย แม่ บรรยากาศของทุ่งดีมากๆผมกำลังพูดถึงบรรยากาศไม่ได้หมายถึงอากาศนะครับช่วงบ่ายๆเนี่ยร้อนมากฮะตอนผมมามือถือมันบอกเอาไว้ว่า41องศากันเลยตัวจะไหม้ขณะที่ว่ากล้องถ่ายภาพ overheat ได้เลยทีเดียวฮะแต่ถ้าตัดเรื่องของสภาพอากาศที่ร้อนบรรลัยจนผมไม่เห็นนักท่องเที่ยวคนอื่นนอกจากผมลงมาที่ทุ่งนี้แล้วก็พื้นที่ทุ่งนาตรงนี้ก็สวยงามทีเดียวมีมุมชิงช้าใหญ่ๆตัวโตน่าขึ้นไปนั่งแกว่งแรงๆมากครับมีสะพานไม้ทอดยาวโค้งไปตามทุ่งนามีมุมนั่งพักผ่อนริมนาแต่ทุกมุมที่กล่าวมาขอให้มากันช่วงเย็นๆถึงจะชิลนะครับ แล้วก่อนที่ผมจะเป็นลมแดดไปซะก่อนก็ขอลาเอเดนฟาร์มกลับเข้ากรุงเทพแล้วฉุกละหุกทริปที่ไม่ได้เป็นกิจลักษณะก็ขอฝากท่านผู้ชมไว้ทั้งซุ้มอุโมงค์ป่าไผ่แล้วก็เอเดนฟาร์มไว้เพียงเท่านี้ถ้าสนใจก็ลองมาเที่ยวชมกันได้ที่นครนายกครับสำหรับวันนี้กับสถานที่2แห่งเอาคะแนนจากผมไปเลย7คะแนน ก็ขอให้ท่านผู้ชมมีความสุขสะดุดกด Subscribe ให้ผมสักนิดเป็นกำลังใจเล็กๆให้ด้วยนะครับ